สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันที่พระปิดตาจินดามณีนะครับ หรือพระปิดตารุ่นแรกของหลวงปู่บุญมาครับนะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับว่ามีรายการอะไรเด็ดๆโดนๆกันบ้างพี่สำหรับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับพี่ๆนะฮะเริ่มสำหรับรายการแรกครับนี่ฮะ วันนี้เรามาจัดให้นะครับองค์ละสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับองค์ละสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมๆกันนะพี่ชายนะครับนะชอบถูกใจไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับมีด่วนจำนวนจำกัดนะครับ นี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อว่านไพลดำนะครับโรยเพชรหน้าทั่งครับนี่โรยเพชรหน้าทั่งนะครับนี่ฮะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่นะพี่นะ นี่ฮะส่วนใครจะรับรุ่นนะฮะรุ่นละสองร้อยบาทนะครับค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับรับสองรุ่นขึ้นไปจัดส่งฟรีฮะ นี่ฮะ นี่ฮะองค์ละสองร้อยบาทนะครับ คู่ละสามร้อยบาทจัดให้พี่ชายนะครับนี้รายการที่หนึ่งเลข code number หมายเลขสิบสี่นะครับ รายการที่สองครับ รายการนี้เปิดออกมาฮะ เนื้ออิฐพระเจ้านะฮะเนื้ออิฐพระเจ้าหลวงนะครับณหน้าทองนะครับรายการที่สองนะครับเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปดครับ เนื้อว่านสาวหลงโรยพลอยเสกนพเก้าครับ เนื้อว่านสาวหลงโรยพลอยเสกนพเก้าครับพี่เลข code number หมายเลขสองแปดฮะ นี่ฮะรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับเนื้อผงน้ำมันดำใบลานนะครับ เนื้อผงน้ำมันดำใบลานพี่เลข code number สามสิบนะฮะรายการที่สี่นะครับ นี่ฮะ องค์ละสองร้อยบาทเท่ากันหมดนะพี่นะคู่สามร้อยนะพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเนื้อชมพูนุชโรยพลอยเสกนพเก้าครับ เนื้อชมพูนุชโรยพลอยเสกนพเก้าครับเลข code number หมายเลขสิบเอ็ดฮะ รายการที่หกครับรายการนี้เนื้อว่านเกสรฝังพลอยใสเม็ดใหญ่เลข code number หมายเลขยี่สิบเก้าครับรายการที่หกนะครับเลข code number หมายเลขยี่สิบเก้านะครับรายการที่หกนะครับ นี่ฮะสวยๆต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดครับรายการนี้เนื้อผงธูปนะฮะปัดทองหน้าหลังนะครับฝังพลอยสีนินการเม็ดใหญ่ครับรายการที่หกนะครับ และรายการที่เจ็ดนะครับเลข code number หมายเลขหนึ่งฮะ รายการที่เจ็ดเลข code number หมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับ รายการที่แปดนะครับเนื้อ ฟ้าอิฐนะครับเนื้อฟ้าบูชาครูนะครับโรยพลอยเสกนพเก้าผงตะไบนะครับ รายการที่แปดนะครับ เลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้าครับ รายการที่เก้านะฮะเนื้อขาวมะลิโรยผงพุทธคุณครับ รายการที่เก้าเนื้อขาวมะลิโรยผงพุทธคุณครับเลข code number หมายเลขยี่สิบแปดนะฮะ เนี่ย รายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบครับนี่โหรายการที่สิบก็สวยนะครับเลข code number หมายเลขเก้านะครับรายการที่สิบเนื้อขาวมะลิขอบสายรุ้งฝังพลอยเม็ดใหญ่ครับรายการนี้นะเลขเก้าผม นะครับผมขอเอางี้ผมองค์นี้ผมขอสองร้อยห้าสิบเลยองค์นี้ผมขอสองร้อยห้าสิบได้ไหม นะฮะเลขเก้าผมขอสองร้อยห้าสิบ เอางี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทจัดไปพี่นะครับมาไหนๆก็ไหนแล้วนะจัดให้พี่ๆเลยแล้วกันนะครับ มีองค์เดียวพี่นะใครทันใครได้นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายฮะไอองค์เลขเก้าเมื่อกี้ผมขอไม่ยกคู่แล้วกันผมขอเดี่ยวนะผมขอเดี่ยวนะครับองค์เมื่อกี้นะฮะต่อมาครับรายการต่อไปครับพี่รายการที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเนื้อชมพูนุชนะครับฝังพลอยสีแดงเม็ดใหญ่ครับเลข code number หมายเลขหกกระดกซับฮะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสองครับนี่ฮะ เลข code number หมายเลขสิบเก้าครับรายการที่สองเนื้อว่านเกสรฝังพลอยหลากสีเม็ดใหญ่ครับ นี่ครับเลข code number สามสิบเก้าครับ รายการที่สิบสามครับ รายการนี้เนื้ออิฐพระเจ้าหลวงโรยผงงอชอนะฮะพลอยนพเก้าครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับ เลข code number หมายเลขสิบห้าครับ นี่ฮะ รายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สี่ฮะเนื้อผงชมพูนุชนะครับฝังพลอยน้ำเงินนะครับเลข code number หมายเลขสามสิบสี่ฮะรายการที่สิบสี่นะครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าครับเนื้อ two-tone นะครับว่านไพดำผงเกสรนะฮะ ตะกรุดเงินคู่เลข code number สี่สิบสองครับหลุดมาองค์หนึ่งนี่นะฮะเอาไปฮะรายการที่สิบห้า ต่อมาครับรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันเขียวเหนียวซับฮะ เนื้อผงน้ำมันเขียวเหนียวซับพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่สิบหกนะครับเลข code number หมายเลขยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบห้า สิบสี่สิบห้าสิบหกอ่าสิบหกนะฮะเลข code number ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดเนื้อผงเกสรกำไลทองสะดือก้นหอยครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเลข code number หมายเลขสองห้าฮะ รายการที่สิบเจ็ดเลข code number เลขสองห้าครับ รายการที่สิบแปดครับนี่ตะกรุดทองแดงสองดอกครับเลข code number หมายเลขสิบสองครับรายการที่เนื้อผงลายเสือองค์เกสรฮะ นี่ฮะ รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการนี้เป็นเนื้อขาวมะลิโรยเพชรหน้าทั่งครับ รายการที่สิบเก้านะครับเลข code number สามสิบแปดครับรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบครับ <coughs> รายการยี่สิบเนื้อก้นคกว่านขมิ้นเหลืองสะดือทองครับเลข code number หมายเลขสิบนะครับรายการนี้นะครับเลข code number หมายเลขสิบนะครับ นี่ฮะรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมารายการยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อฟ้าบูชาครูโรยผงงอชอพลอยนพเก้าครับ นี่ฮะรายการนี้พี่ นี่ฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสาวหลงมือทองฮะเลข code number หมายเลขสี่สิบสองครับเนื้อว่านสาวหลงมือทองเลข code number หมายเลขสี่สิบสองฮะ รายการยี่สิบสองนี่ครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามครับรายการที่ยี่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกเขียวเหนียวซับสะดือทองฮะรายการยี่สิบสามนะครับ เลข code number หมายเลขสิบสามฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ครับลงยาน้ำเงินนะฮะ นี่ฮะปัดทองด้านหน้าพี่เลข code number ยี่สิบเจ็ดครับนะฮะเนื้อขาว นี่ฮะ รายการยี่สิบสี่นี่ครับ ต่อมารายการยี่สิบห้าครับลงยาไล่สีเลข code number หนึ่งสองฮะลงยาไล่สีเลข code number หนึ่งสองนะครับรายการผิวขาวนี่ฮะ นี่ฮะรายการยี่สิบห้านะครับ ต่อมารายการยี่สิบหกครับรายการยี่สิบหกเลข code number สามสิบแปดครับรายการยี่สิบหกเลข code number สามสิบแปดครับ นี่ฮะสวยๆเลย ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เดี๋ยวผมดูรายการให้นะครับรายการยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวมะลิฝังพลอยหลากสีเม็ดใหญ่ครับเลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะฮะรายการที่ ยี่เอ่อ ยี่สิบเจ็ดนะครับนะยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบแปดครับ รายการยี่สิบแปดนะฮะเนื้อผงเกสรโรยพลอยเสกนพเก้าครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้าครับ นะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้านะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่ฮะ นี่ครับนะ อี พี นี้ก็มีมาแบ่งปันนะครับนะคู่ละสามร้อยบาทนะครับองค์เดียวสองร้อยพี่ใจนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกท่านมากๆนะครับขอบพระคุณนะครับ